สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์วันนี้พบกันวันอาทิตย์ที่ 9 มกราคม 2565 พบกันเวลาใหม่ฉากใหม่แต่เรา3คนหน้าเดิม
ใช่ค่ะ
นะฮะ 7 โมงถึง 9 โมงจำไว้แบบนี้ตื่นเช้านิดนึงมาเจอกันกับผมทัศนัยคุณสุภัสราและคุณมลฤดีนะครับ
ค่ะ
อ่าฮะค่ะ
ค่ะ
นะ
2 ชั่วโมงยังคงเต็มที่นะคะเกี่ยว
ใช่ครับ
ค่ะ
กับทุกๆข่าวที่เรานำเสนอแม้ว่าจะเช้าขึ้น
อ่า
เล็กน้อย แต่อยากให้มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ
ถูกต้องเกาะติดหน้าจอไว้นะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะดูกันยาวๆไปเลยเพราะวันนี้ข่าวแม้จะเป็นวันหยุดแต่ว่าที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ตามกันนี่โอ้โหสนุกดุเดือดนะคะ
แน่นอน ครบถ้วน
ครบถ้วนค่ะ
นะฮะ เห็นไหมฉากใหม่ของเราได้เห็นสองสาวตัวเป็นๆทั้งตัวมากขึ้น
<laughs> ตัวเป็น
เห็นขาแล้ว
จะได้เห็นขากันบ้าง
แต่ก่อนไม่เคยเห็นขาไง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เห็นไหมสวยหุ่นดีขนาดนี้
ค่ะคุณผู้ชม
อ้าวตื่นมาแล้วส่งไลน์มาคุยกันหน้าจอเช่นเคยนะฮะนี่คุณนวดก็ส่งมาแล้วนี่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีแล้วกันนะฮะมาดูข่าวแรกของวันนี้แล้วกัน
อืม
นะเมื่อวานเกิดเหตุการณ์ระทึกเกิดเหตุไฟไหม้ชุมชนหลังวัดนวลนรดิศนะฮะแถวทางด้านของบางกอกใหญ่กรุงเทพโอ้โหวอดไป25หลังและเหตุการณ์นี้มีคนถ่ายคลิปขณะเกิดเหตุ
ข้างรุนแรง
อืม
25 หลังคาเรือน
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
นะคะ
นะฮะ
มาต่อกันที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดเช้าเมื่อวานนี้ที่หน้าร้านขายของชำนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ริมถนน
ค่ะ
อ่ะแล้วมันผิดปกติยังไงเขานั่งเสพยาบ้า
โอ้
เสพลักษณะสูบปุ้ยปุ้ยปุ้ยพ่นควันแบบนี้แล้วชักชวนคนที่เดินผ่านไปผ่าน
ต่อหน้าคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ชักชวนมาเสพยาบ้าด้วยกันชักชวนคนที่เดินผ่านไปผ่านมาแบบนี้แล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
ที่ไล่แทงชาวบ้านขึ้นมาทำยังไง
อุ้ยน่ากลัว
โอ้ น่ากลัวค่ะ
โอ้เดี๋ยวจะเป็นเหตุร้ายเหตุใหญ่ขึ้นมานะคะฝาก
ใช่
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ดูแลด้วย
ครับ
คุณผู้ชมดูต่อเนื่องเลยค่ะข่าวนี้เขาบอกว่ากินบนเรือนขี้บนหลังคาหรือเปล่าคือเจ้าของบ้านเขาใจดีอ่ะให้หลานชายของอดีตแฟนเก่าเนี่ยมาอาศัยอยู่ด้วย
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ยไปขโมยสร้อยทองของเจ้าของบ้านไปอ่ะยังไม่พอนะคะยังให้ลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ยเขาพาหนีอีกหวังจะรอดไงสุดท้ายเนี่ยไม่รอดนะคะ ดำเนินคดีกันไป
โอ้วันนี้คุณผู้ชมตื่นเช้ามาเจอเรานี่เราก็ดีใจนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะนี่ฮะ
ทันข่าวทันเหตุการณ์ไม่ตกประเด็นขอบคุณค่ะ
ย้ำอีกทีเราเจอกันเร็วขึ้นนะ 7 โมงถึง 9 โมงตื่นแล้วรายงานเรื่องของสภาพอากาศมาได้อากาศยังเย็นอยู่ไหมเพราะจากการพยากรณ์เขาบอกว่ายอดดอยยอดภูต่ำสุด5
ใช่ค่ะ
องศานะ
โอ้โหเย็น
โอ้หนาวมาก
5 องศาและตอนเช้าจะมีหมอกลง
สบาย ค่ะ
นะฮะขับรถระวังกันด้วยถ้าเกิดขับรถตอนเช้ามีหมอกเปิดไฟตัดหมอกด้วยแต่ว่าจะหนาวขนาดไหนติดตามในรู้ก่อนร้อนหนาวกับคุณชิสาครับ
อ่าฮะ ค่ะ
ฟังมาระที่เดิมได้ไหม ทำไมล่ะ เลือกแล้ว
หลายพื้นที่อากาศเย็นอยู่เนาะมีฝนตกด้วยรักษาสุขภาพด้วย
เห็นแล้วหนาวเลยอ่ะ ค่ะ
อยากให้หิมะตกแถวนี้จัง
โอ้ยยากแล้วค่ะคุณ ต้องเปลี่ยนประเทศแล้วนะคะ เอาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูค่ะข่าวร้ายข่าวเศร้าของวงการลูกทุ่งไทยเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะวงการลูกทุ่งสูญเสียคุณสอนเพชรสอนสุพรรณถือว่าเป็นตำนานของวงการลูกทุ่งเลยนะคะเดี๋ยวกลับมาติดตามรายละเอียดช่วงหน้าค่ะ
ผมเชื่อว่าคุณจะเลือกอาหารที่มีคุณค่าที่สุดให้ลูกเสมอ เพื่อให้เขามีสุขภาพที่แข็งแรง แต่ทราบไหมครับ ว่ายังมีพ่อแม่อีกหลายล้านคนที่ไม่มีโอกาสเช่นคุณ พวกเขาต้องเห็นลูกทรมานจากความหิวโหย และเจ็บป่วย จากโรคขาดสารอาหารรุนแรงเฉียบพลัน น่าเศร้าครับ โรคนี้ได้ฆ่าชีวิตเด็กๆไปแล้วกว่า 2 ล้านคน ในฐานะพ่อคนหนึ่ง ผมรู้สึกเป็นห่วงเด็กๆ ที่ตกอยู่ในสถานการณ์อันโหดร้ายนี้ พวกเขาต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน และคุณสามารถหยุดความสูญเสียนี้ได้ด้วยหนึ่งทางออกง่ายๆ นี่คืออาหารบำบัดฉุกเฉิน ที่อุดมไปด้วยวิตามินและสารอาหารที่จำเป็น ซึ่งจะต่อลมหายใจของเด็กๆ ช่วยให้พวกเขามีชีวิตรอด และอยู่บนโลกนี้ต่อไปได้ โปรดบริจาคตอนนี้ เพื่อช่วยยูนิเซฟจัดส่งหนึ่งทางออกง่ายๆนี้ ไปช่วยให้เด็กอีกหลายล้านคนรอดชีวิต เพียง 100 บาท สามารถซื้ออาหารบำบัดฉุกเฉินได้ 8 ซอง ในไม่กี่สัปดาห์ เด็กๆจะหายจากโรคนี้ และกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง พิมพ์ 20 ส่ง SMS มาที่ 4712225 ถึง 31 มีนาคมนี้ เพียงเท่านี้คุณก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้เด็กๆ รอดชีวิตและเติบโตต่อไป ขอบคุณครับ
เผามาดื่มนี่
เล่นมากกว่า
เรียนรู้ได้มากขึ้น
Dumex Dupro 3D Iron Active Plus
สัญญาณเตือนเหงือกไม่ดี ลองนี่ ใหม่คอลเกตเกลือสุดพิเศษ มีพลังเกลือมิเนอรัล 67%ช่วยขจัดคราบพลักสะสม สาเหตุหนึ่งของสุขภาพเหงือกไม่ดี ใหม่คอลเกตเกลือมิเนอรัล 67%
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำอร่อยสุดล้ำเข้าทุกเมนูเสน่ห์ปลาร้าติดลิ้นตรึงตรา ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
กว่าจะได้ผมที่ชอบต้องกัดสีตั้งกี่รอบ ดัดลอนตั้งกี่ครั้ง แต่ก็ไม่กังวลเรื่องผมเสีย
ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้ผมนุ่มดูอิ่มน้ำเรียงเส้นสวยทันที ใหม่ Dove
มาผมช่วยเอง นมที่มีดี นมตราหมี UHT มีวิตามินดีสูง และแคลเซียมสูง อร่อย นมที่มีดี นมตราหมี UHT
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก
มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด เฮโมวิตโก ยาบำรุงร่างกายกล่องสีทองวันละเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
คุณพร้อมไหม ที่จะก้าวสู่โอกาสที่เปิดกว้างไปด้วยกัน OR ร่วมสร้างโอกาส OR
ยาสีฟันเจเดน 3 in 1 สกัดจากสมุนไพร 10 ชนิด แปรงครั้งเดียวช่วย clean ได้ 3 ช่วย clean ฟันให้ดูขาวสะอาดปิ๊ง ช่วย clean ลมหายใจ หอมสดชื่น ช่วย clean กลิ่นปาก มั่นใจมากได้ยาวนาน โอมั่นใจเจเดน 3 in 1 จากจุฬาเฮิร์บ
โบพบพลังถ่าน charcoal ใหม่ ล็อกกลิ่นวันนั้นมั่นใจได้เหมือน magic ใหม่โซฟี Charcoal Fresh ด้วยนวัตกรรมถ่าน Charcoal Fresh ซึมซับพร้อมล็อกกลิ่นมั่นใจ
อาจมั่นใจไม่มีกลิ่นโซฟี Charcoal Fresh เช้าเช้าเช้ามื้อเช้าเช้านี้ดื่มไมโลสักก่อน แก้วมีประโยชน์ไม่เบากินคู่มื้อเช้าได้โปรตีน 4,000 มิลลิกรัมเรียกว่าโดน มีมอมีนมโกโก้ได้ประโยชน์เต็มเต็ม อร่อยไมโล 3 in 1 ทุกเช้า
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
7:19 น.รับชมข่าวเช้าไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันก่อนนะฮะเดี๋ยวเบรกนี้จะมีเรื่องราวข่าวเศร้าของวงการบันเทิงวงการลูกทุ่งนะฮะนี่หนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณซึ่งจากไปเมื่อคืนตอนเวลาประมาณ 5 ทุ่ม
ค่ะ
นะฮะก็เพลงของท่านยังอยู่ในหลายคนยังจดจำได้
ถือว่าเป็นตำนานนะคะ
เป็นตำนานเป็นตำนานเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
แต่ว่าข่าวแรกนี่มาดูเรื่องของโควิด -19 กันก่อนนะคะ อย่างที่ทราบกันดีหลังจากปีใหม่เนี่ยเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะคะ คุณหมอยงค่ะ ซึ่งเป็นคุณหมอจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านเป็นคุณหมอ
ว่าตัวเองเป็นเฮ้ยฉันมีอาการคล้ายๆโควิดเริ่มเจ็บคอเริ่มไอมีน้ำมูกแล้วก็ไปตรวจอีกทีนึงเป็น RT-PCR ถึงจะรู้ว่าตัวเองเป็นโควิดและสายพันธุ์โอมิครอนอันนี้คือน่ากลัว
ถึงนาทีนี้ก็อาจจะแพร่เชื้อไปแล้วก็ได้อันนี้คือความน่ากลัวนะคะแล้วหลายคนที่ฉีดวัคซีนไปแล้วพอได้รับเชื้อเข้าไปเนี่ยไม่แสดงอาการนะคะเดี๋ยวเราดูต่อไประแวดระวังตัวเองนะคะดีที่สุดคนที่ระวังตัวก็ระวังกันไปส่วนสายปาร์ตี้ดีเขาก็จัดแบบไม่แคร์ใครเหมือนกัน เนี่ยจัดขึ้นอีกแล้วนะคะเป็นวัยรุ่นเนี่ยประมาณเกือบ30 คน มารวมกลุ่มการจัดปาร์ตี้เหมาร้านเลยค่ะมารวมกลุ่มกันเกือบ30 คนและที่สำคัญเนี่ยมีทั้งยาเสพติดมีทั้งสุราด้วยฝ่ายปกครองได้รับรายงานมาไม่ไหวค่ะนำกำลังบุกเข้าไปจับกุมถึงที่เลยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยไปดูนาทีนี้กันค่ะ ตำรวจสภ.หาดใหญ่และก็แจ้งข้อหาร่วมกันฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินมั่วสุมเสพสารเสพติดร่วมกันมีสารเสพติดให้โทษประเภท2เพื่อไว้เสพส่งดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปทั้งแก๊งเลยค่ะ
ไม่รู้ว่ามี30คน
ตอนแรกคิดว่า 5-6 คน
แล้วตอนเดินเข้ามาไม่ทราบเหรอครับว่า
ทยอยมาหรือเปล่า
ระวังโควิดแล้วกันเนาะนะฮะหลังจากที่โอมิครอนมันสร้างความน่ากลัวคนที่สมุทรปราการก็ตื่นตัวมากขึ้นต้องการจะไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 จริงๆเขาก็มีคิวที่จะให้ฉีดนะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยนะเดี๋ยวจะให้บัตรคิวตอน 9 โมงเช้าพอไปถึงอ้าวบัตรคิวหมดตั้งแต่ตี 4 อ้าวไหนบอกแจกบัตรคิว 9 โมง
ทำไมอ่ะ
คนไปถึงก็แออัดยัดเยียดกันแล้วก็แน่นอนมันเกิดความชุลมุนวุ่นวายไม่พอใจเกิดขึ้นไปดูภาพนาทีนั้นกันเลยฮะ